สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับกรมสำรวจธรณีวิทยาแห่งสหรัฐรายงานจากหมู่เกาะนอร์เทิร์นมาเรียนาซึ่งอยู่ห่างจากเมืองฮอนโนลูลูของฮาวายไป หกพันหนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรพบสัญญาณบ่งชี้หลายประการว่าภูเขาไฟใต้น้ำในมหาสมุทรแปซิฟิกกำลังเกิดการปะทุตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเครื่องตรวจจับเสียงใต้น้ำบนเกาะเวกเริ่มบันทึกสัญญาณเสียงที่บ่งบอกถึงการปะทุได้อย่างต่อเนื่องนะครับหน่วยงานนั้นเนี่ยได้ร่วมมือกับทีมนักสำรวจของตาฮิติร่วมกันวิเคราะห์สัญญาณและข้อมูลต่างๆจากสถานีเฝ้าระวังแผ่นดินไหวที่เกาะกวมและประเทศญี่ปุ่นซึ่งได้รับการประเมินผลว่าแหล่งที่มาของสัญญาณการปะทุน่าจะอยู่บริเวณใกล้เคียงกับภูเขาใต้ทะเล อาร์ อี นอกจากนี้ยังมีภาพถ่ายจากดาวเทียมเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แสดงให้เห็นการเปลี่ยนสีของผิวน้ำทะเลที่ผิดปกติในบริเวณใกล้เคียงกับตำแหน่งของภูเขาไฟใต้น้ำซึ่งได้มีการติดตามการเปลี่ยนแปลงของสีน้ำทะเลที่บริเวณเหนือภูเขาไฟใต้น้ำมาก่อนหน้านี้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเมื่อสังเกตการต่อไปก็พบว่าจนถึงวันนี้แม้ว่าจะยังคงตรวจจับสัญญาณเสียงใต้น้ำได้อยู่แต่เริ่มมีความถี่ลดลงกรมธรณีวิทยาก็เตือนนะครับว่าแม้จะไม่มีสัญญาณชัดเจนว่าจะเกิดการระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำแต่ก็ไม่ควรเข้าไปใกล้บริเวณดังกล่าวเนื่องจากไม่มีสถานีคอยตรวจจับสัญญาณต่างๆในสถานที่ใกล้เคียงกับภูเขาไฟ อาร์ อี หน่วยงานจึงไม่สามารถตรวจจับและระบุกิจกรรมของภูเขาไฟใต้น้ำที่ยังไม่ดับลูกนี้ได้ อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยครับทีมนักวิทยาศาสตร์ก็จะยังคงติดตามและตรวจสอบจากระยะไกลรวมถึงรวบรวมข้อมูลจากสถานีเฝ้าระวังต่างๆมาวิเคราะห์กันต่อไปนะครับ สำหรับภูเขาไฟใต้น้ำ อาร์ อี เป็นภูเขาไฟที่ยังไม่ดับมีลักษณะเหมือนรูปกรวยขนาดใหญ่อยู่ลึกลงไปจากผิวน้ำทะเลเพียง สองร้อยห้าสิบเก้า ฟุตหรือประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดเก้า เมตรเท่านั้นโดยเป็นส่วนหนึ่งของทางด้าน มารีนาเอ็กซ์นะครับซึ่งเป็นเทือกเขาโค้งใต้น้ำทะเลขนาดใหญ่และเป็นที่ตั้งของภูเขาไฟที่ยังไม่ดับถึง หกสิบ แห่งเทือกเขาใต้ทะเลแห่งนี้มีความยาวราว เก้าร้อยหกสิบห้าจุดหก กิโลเมตรทอดตัวคู่ขนานไปกับเหวใต้ทะเลมารีนาเทรนช์ซึ่งเป็นจุดที่ลึกที่สุดในโลกด้วยนะครับก็นี่เป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์นั้นออกมาเตือนนะครับว่าโอกาสที่จะมีการปะทุของภูเขาไฟใต้ทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกนั้นเนี่ยครับมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงนะครับเพราะว่าเวลานี้เนี่ยมันมีสีน้ำทะเลนั้นเปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่างต่อเนื่องซึ่งก็สังเกตได้จากเรื่องของภาพถ่ายของดาวเทียมนั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าสนใจนะครับซึ่งช่อง THA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ